สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันนี้น้องลิลลี่นอนแล้วค่ะ ส่วนพี่ลิยากินนมอยู่ข้างแม่กาวนะคะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ แม่กาวไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะ เป็นแม่บ้านมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนข้อค่ะ อีกข้างนะคะ มาทำไปด้วยกันค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะวางแขนขึ้นลงค่ะ แม่กาวมาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะ แม่ลูกอ่อนนะคะเลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยพอได้ burn ไขมันพอได้ขยับไขมันนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ บิดเอวค่ะ วันนี้ เน้นกระชับต้นขากับก้นกันนะคะ2ท่า3เซตนะคะ สควอตค่ะ เบาๆอะค่ะ ท่าเดิมๆละค่ะทำวนไปนะคะ ท่าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ไปค่ะท่าที่1นะคะ ขากว้างนะคะ ไปค่ะย่อลงค่ะขึ้นนะคะ ย่อขึ้นนะคะ20ครั้งค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะตามจังหวะของตัวเองค่ะ ย่อหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะคะเนาะค่อยๆทำไปค่ะ10นะคะเนาะ ไปค่ะท่าที่2นะคะก้าวไปข้างหน้านะคะ ย่อค่ะขึ้นนะคะย่อขึ้นนะคะย่อให้สุดขึ้นให้สุดนะคะแต่แม่กาวก็ได้ประมาณนี้นะคะ มองไปข้างหน้านะคะช่วยเราทรงตัวนะคะ ย่อ ย่อ ย่อหายใจ ขึ้นหายใจออกย่อขึ้น แม่กาวทำข้างละ15นะคะ สลับไปมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะข้างละ15นะคะ นะคะย่อขึ้นค่ะ ย่อขึ้นค่ะ ตึงๆนะคะ ตึงๆขานะคะ ถ้าเพื่อนๆออกกำลังกาย เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ก็ ขาก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ ไปค่ะเซต2ค่ะ ก็จะ ขาสั่นนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ตามจังหวะของตัวเองนะคะ ค่ะรอก่อนนะคะ ไปค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เดี๋ยวออกขึ้นค่ะ เซต2นะคะ ท่าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ เหนื่อยจนเกินไปนะคะ แต่ทำต่อเนื่องก็มีหอบเหมือนกันนะคะ ทำสม่ำเสมอนะคะ ตึงอยู่ค่ะ ตึงหน้าขานะคะ ไปค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ตึงค่ะ แม่กาวก็มาชวนเพื่อนๆทำไปด้วยกันนะคะ วันละนิดค่ะ ไปค่ะ เซต3ต่อเลยนะคะ โอเค ไปค่ะเปลี่ยนท่าค่ะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ค่ะ ตึงค่ะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะทำวนไปค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ